ครับผม
ไม่ถ้าพี่พูด
ครับ
สะบัดเล่นที่ไหนเนี่ย
เดียวคือแบบก็ไม่มีผลอะไร
ก็เดินเล่นตามบัวขาวครับเดินเล่นก็ประมาณ2
แต่ถ้าหลายๆคนมันก็จะ
ทุ่มก็เดินกลับ
พี่เข้าใจไหมเสียงมาก
ครับ
ได้พออยู่ได้ค่าข้าว
ครับก็พออยู่ได้ครับ
ตัวมาเนี่ยไอ้ร้านตอนซอยนั้นนี่
แล้วอย่างเขาแจกข้าวอะไรที่รู้เขาบ้างเนี่ยแล้วได้ลงทะเบียน
รู้จัก ก็เดือดร้อนกันเป็นผู้หญิงทำงานอ่ะ
สิทธิ์กับเขาบ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังเลยครับครั้งก่อนลงแล้วกรอกหมายไม่ได้กรอกหมายเลข
เพราะตอนนี้มันก็แย่เหมือนกันนะเพราะตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เป็นคน
มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่เราที่ไม่มี เหมือนใจเราคร่ำครวญหา
พี่ยกไฟมา
อยู่กันไปตามเวลา อยู่กันให้เธอสุขใจ ให้เธอเข้าใจ เพราะรักจริงๆ รักคือการให้ ฉันให้ เธอ
อ๋อมีอาหารของลิงอยู่แล้ว
ครับก็ มีผู้ใจบุญให้มา
กี่เดือนแล้วพี่เลี้ยงมา
แต่ลิงตัวนี้ 7 ปี
อยู่ด้วยกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เขา7 ปีนะครับ
กับพี่กินอาหารเดียวกับพี่เลย
แต่ดีนะตัวมันเล็กเนี่ย
ครับเขากินข้าวนิดหน่อยครับเวลากินข้าวเอาข้าวให้เขากินนิดหน่อย
เขาเรียกลิงอะไรอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อเพื่อนให้มา
ครับ อ๋อครับชื่อเล่นชื่อมารวยครับ
อ๋อชื่อมารวย
ครับผม
ตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
เพศเมีย
อืม5 ปีแล้วครับ ครับผมช่วงที่ว่าไม่มีคนก็ครับผม
ช่วยชีวิตอย่างเดียวพี่
ครับก็ลูกทุ่งบ้างแล้วก็เพื่อชีวิตบ้าง
แล้วคิดยังไงอะครับพี่ถึงได้ มาเล่นดนตรีเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพเนจร
ก็มันไม่มีอะไรทำแล้วครับ
เพื่อเลี้ยงชีพไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ครับไม่มีอะไรทำแล้วก็
บางวันมีไม่ได้เงินไหมอ๋อ
เรามี ทั้ง
ไม่ยอมไป
ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอม
ครับ
หน้านี้พี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
ขับวินครับขับวินมอไซค์รับจ้างครับ
อยู่ที่ไหนครับในพื้นที่พัทยาปะ
พัทยาครับผม
ครับ แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับถึงกลายมาต้องมาพเนจรเล่นดนตรีตามข้างทางเนี่ยครับ
รถโดนยึดครับ
จากสาเหตุอะไรอะครับพี่
ไม่ได้ส่งงวดครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดตั้งแต่ช่วงไหนพี่
ครับ ตั้งแต่โควิดเลยครับโควิดครั้งแรกครับ
วิ่งไม่ได้เหรอครับหรือไงครับพี่
มันก็พอได้แค่ประทังครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับทำยังไงพี่
ตอนนี้ก็เดินเล่นกีตาร์ก็พอได้ประทังครับ
ได้จากใครอะครับพี่
ได้จากคนที่สนใจฟังเพลงแล้วเขาก็ให้ครับ
อืมแล้วลิงนี่เลี้ยงมานานยังครับพี่
เกือบเดือนแล้วครับเพื่อนมาฝากไว้ให้ครับ
อืม
ก็อยู่กับเราอย่างนี้ตลอด
ครับอยู่ไม่ขังไม่ล่ามนอนก็นอนด้วยกันครับ
ดูไอ้เหี้ย
แล้วตอนนี้พักอาศัยอะไรยังไงอะครับพี่
นอนอยู่ตรงที่โรงแรมเขาไม่เปิดครับ
นอนอยู่ที่ที่เขาปิดอยู่อะนะ
ครับซอย Walking Bay ครับ
รู้สึกไงบ้างครับกับการระบาดของโควิดในรอบระลอกที่สองนะครับ
รู้สึกหดหู่ครับ
อันนี้พี่ไร้ที่พักมานานยังอะครับ
ประมาณ2 เดือนแล้วครับ 2-3 เดือนเนี่ย
อ๋อ อ๋อตั้งแต่ระลอกที่สองเนี่ยเหรอครับ
ครับ
มีครอบครัวไหมพี่
เคยมีแต่แยกกันแล้วครับ
แยกกันนานยังพี่
นานมากครับ
เดิมทีเป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนครับพี่
ขอนแก่นครับผม
อืม